เตือนภัยระดับสีแดงครับ หยุดเดี๋ยวนี้เลยครับ ถ้าบนโต๊ะอาหารของคุณมีจานผักดิบจานนี้วางอยู่ เพียงแค่ความเผลอเลอชั่ววูบ หรือความเคยชินที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย คุณอาจกำลังหยิบยื่นสารพิษร้ายแรงเข้าสู่ร่างกายด้วยมือของตัวเอง ลองจินตนาการถึงยามบ่ายที่แสนสงบ คุณกำลังทานอาหารกับครอบครัวอย่างอบอุ่น แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา รถพยาบาลกลับต้องเปิดไซเรนเสียงดังสนั่นเพื่อพาคุณเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพราะอาการไตวายเฉียบพลัน หรือตรวจพบรังพยาธิกำลังชอนไชอยู่ในสมอง นี่ไม่ใช่หนังระทึกขวัญ และไม่ใช่เรื่องไกลตัวของใครที่ไหน แต่นี่คือความจริงอันโหดร้าย ที่กำลังจ้องเล่นงานผู้สูงอายุชาวไทยนับพันคนในแต่ละวัน เพราะความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการกินเพื่อสุขภาพ เรามักได้ยินกันมาว่ากินผักแล้วดี กินเยอะยิ่งแข็งแรง กินสดๆ ถึงจะเก็บวิตามินได้ครบ แต่ความจริงก็คือมีผักบางชนิดที่สำหรับคนหนุ่มสาวอาจเป็น superfood แต่สำหรับผู้สูงอายุมันกลับกลายเป็นยาพิษชั้นดี หากไม่ได้ปรุงสุกให้ถูกวิธี วันนี้ผมจะมากระชากหน้ากาก ห้า ฆาตกรเงียบที่ซ่อนตัวมาในรูปแบบของผักสีเขียวสดใหม่ ที่คุณยังคงซื้อจากตลาดมาทานทุกวัน นี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำ แต่นี่คือคำสั่งเพื่อความอยู่รอด เพื่อปกป้องตับไตและสมองของคุณในช่วงบั้นปลายชีวิต และขอให้ดูคลิปนี้จนจบนะครับ เพราะผมได้เตรียมของขวัญล้ำค่าไว้ให้ เป็นความลับของเมนูอาหารช่วยล้างพิษที่ผมได้รวบรวมไว้อย่างดี มอบให้เฉพาะผู้ที่ห่วงใยชีวิตของตัวเองจริงๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกความจริงที่น่ากลัวนี้ หากคุณเห็นว่าชีวิตและสุขภาพเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ช่วยกดไลค์และกดแชร์วิดีโอนี้ให้ผมเดี๋ยวนี้เลยครับ การกระทำเล็กๆของคุณอาจช่วยชีวิตเพื่อนเก่า หรือญาติพี่น้องที่กำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในมื้ออาหาร โดยไม่รู้ตัว ผักชนิดแรกที่เราต้องพูดถึง เป็นเมนูโปรดที่ปรากฏอยู่ในสำรับอาหารงานเลี้ยง หรือในชามก๋วยเตี๋ยวและแกงต่างๆของคนไทย นั่นก็คือหน่อไม้สดครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ หน่อไม้ ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่ชนิดไหนก็ตาม ล้วนมีความจริงที่น่าตกใจซ่อนอยู่ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าแทบไม่มีใครกล้าบอกคุณ ในหน่อไม้สดมีสารประกอบที่เรียกว่ากลูโคไซด์ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นกรดไฮโดรไซยานิกได้ เมื่อมันเข้าสู่กระเพาะอาหารและเจอกับน้ำย่อย สารนี้จะปลดปล่อยไซยาไนด์ออกมาทันที คุณคุ้นชื่อไซยาไนด์ไหมครับ ใช่แล้วครับ มันคือสารพิษรุนแรงที่มักเห็นในหนังนักสืบที่ใช้ลอบวางยาเหยื่อนั่นเอง สำหรับคนวัยหนุ่มสาวที่แข็งแรง ตับของพวกเขาอาจจะพอกำจัดพิษปริมาณเล็กน้อยนี้ได้ แต่สำหรับผู้สูงอายุที่การทำงานของตับเริ่มถดถอย ไตเริ่มเสื่อมไปตามกาลเวลา การรับสารไซยาไนด์จากหน่อไม้สดที่ปรุงไม่สุกดี ก็เปรียบเสมือนการโดนหมัดน็อกกอ อาการเป็นพิษอาจเกิดขึ้นเร็วมาก เพียงไม่กี่สิบนาที คุณจะรู้สึกปวดศีรษะอย่างรุนแรง อาเจียน หายใจลำบาก และในกรณีที่รุนแรง มันจะทำให้เซลล์ขาดออกซิเจน จนนำไปสู่อาการชักและเสียชีวิตได้ หากรักษาไม่ทัน มีกรณีของคุณปู่คุณย่า หลายท่านต้องเข้าโรงพยาบาลในสภาพตัวเขียวคล้ำ เพียงเพราะทานแกงหน่อไม้สดที่รีบๆทำเพื่อให้กรอบหวาน โดยที่ยังต้มไม่นานพอ แล้วทางออกคืออะไร เราต้องเลิกกินหน่อไม้ไปตลอดชีวิตเลยไหม ข่าวดีคือไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นครับ พิษไซยาไนด์ในหน่อไม้มีจุดอ่อนสำคัญคือ มันระเหยได้ง่ายเมื่อเจอความร้อนสูง ดังนั้นกฎเหล็กในการกินหน่อไม้คือ คุณต้องต้มให้สุกและนานพอให้ต้มน้ำทิ้งอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้ง และที่สำคัญที่สุด เวลาต้มต้องเปิดฝาหม้อไว้เสมอ การเปิดฝาหม้อนี่แหละคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้สารพิษระเหยออกไปกับไอน้ำ อย่าเสียดายเวลา อย่าเสียดายแก๊ส ให้สังเกตดูว่าน้ำต้มหน่อไม้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้ม นั่นคือตอนที่สารพิษกำลังถูกขับออกมา แล้วล้างด้วยน้ำเย็นสะอาดทุกครั้งหลังต้มจนกว่าน้ำจะใส เมื่อนั้นคุณถึงจะวางใจนำไปปรุงเป็นเมนูหน่อไม้ต้ม หรือผัดที่คุณชื่นชอบได้ครับ ออกจากเรื่องหน่อไม้ มาต่อกันที่พืชหัวที่ดูบ้านๆ ผูกพันกับความทรงจำในวัยเด็กที่ยากลำบากของใครหลายคน แต่กลับแฝงอันตรายถึงชีวิต หากกินผิดวิธี นั่นคือมันสำปะหลัง ครับ คุณคงเคยได้ยินคำว่า เมามันสำปะหลัง ฟังดูอาจจะเหมือนแค่เมาเหลาหรือเมารถ แต่ในทางการแพทย์มันคือภาวะอาหารเป็นพิษเฉียบพลัน เช่นเดียวกับหน่อไม้ในมันสำปะหลัง โดยเฉพาะส่วนเปลือกและส่วนหัวท้ายของหัวมัน มีกรดชนิดหนึ่งในปริมาณสูงมากที่สามารถปล่อยไซยาไนด์เข้าสู่กระแสเลือดได้ กลไกการเกิดพิษของมันโหดร้ายตรงที่มันไปขัดขวางไม่ให้เซลล์ในร่างกายใช้ออกซิเจนได้ ลองจินตนาการดูนะครับ ปอดของคุณยังคงหายใจ แต่เซลล์สมองและเซลล์หัวใจกลับกำลังค่อยๆตายลงเพราะขาดอากาศหายใจ ทั้งๆที่เลือดไหลเวียนอยู่ ผู้สูงอายุที่มีระบบหัวใจและหลอดเลือดเสื่อมถอยอยู่แล้ว ความสามารถในการทนต่อภาวะขาดออกซิเจนนี้ต่ำมาก มันสำปะหลังที่เผาแบบรีบๆไม่สุกดี หรือมันต้มที่ไม่ได้ปอกเปลือกแช่น้ำก่อน อาจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะความดันตกและโคม่าได้เลย เพื่อความปลอดภัย ขอให้จำขั้นตอน สาม ข้อนี้ให้ขึ้นใจครับ ข้อ หนึ่ง ปอกเปลือกให้หนา กินลึกเข้าไปในเนื้อ อย่าไปเสียดายเนื้อที่ติดเปลือก เพราะนั่นคือแหล่งรวมพิษ ข้อ สอง แช่มันในน้ำเย็นอย่างน้อยหลายชั่วโมง หรือดีที่สุดคือแช่ข้ามคืนเพื่อให้สารพิษละลายออกมาในน้ำ ข้อ สาม เวลาต้มให้เปลี่ยนน้ำทิ้งอย่างน้อยหนึ่งครั้ง และเช่นเดียวกับหน่อไม้ ให้เปิดฝาหมอเพื่อให้พิษระเหยยอ และข้อควรระวังที่สำคัญมาก หากคุณเห็นหัวมันมีเส้นใยสีดำวิ่งผ่านเนื้อ หรือมีรสขมจัด ให้ทิ้งทันทีครับ อย่าเสียดายเงินเพียงไม่กี่บาทแล้วเอาชีวิตไปแลก ต่อมาเราจะพูดถึงผักยอดนิยมที่ได้รับฉายาว่าเป็นราชินีแห่งผักในไทย นั่นคือผักบุ้งครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไป ผักบุ้งครับ ผักบุ้งสุกคืออาหารที่ยอดเยี่ยมครับ ศัตรูที่ผมอยากเตือนในที่นี้คือผักบุ้งดิบ ผักบุ้งสดที่มักกินแกล้มกับขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวเรือ หรือเมนูส้มตำต่างๆ นี่คือทางด่วนสายตรงที่สั้นที่สุดในการพาพยาธิขึ้นสู่สมองของคุณครับ ผักบุ้งเป็นพืชน้ำอาศัยอยู่ในห้วย หนอง คลอง บึง ซึ่งแหล่งน้ำมักไม่ได้ถูกควบคุมเรื่องความสะอาด นี่เป็นสภาพแวดล้อมในฝันของพยาธิชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าพยาธิใบไม้ในตอปอ และตัวอ่อนพยาธิอื่นๆ อีกนับพันชนิด เมื่อคุณกินผักบุ้งดิบ ถึงแม้จะแช่น้ำเกลือ ก็ยากที่จะกำจัดไข่พยาธิที่เกาะแน่นตามลำต้นและใบได้หมด น้ำเกลือจางๆ จริงๆ แล้วมีผลทางจิตวิทยามากกว่าการฆ่าเชื้อหรือฆ่าพยาธิอย่างที่เราเข้าใจกันผิดๆ เมื่อตัวอ่อนเหล่านี้เข้าสู่ลำไส้ พวกมันจะฟักตัว เจาะทะลุผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด และเริ่มการเดินทางอันน่าสยดสยองไปทั่วร่างกายคุณ พวกมันอาจไปทำรังที่ตับ ทำให้เกิดฝีในตับ ชอนไชเข้าปอดทำให้ไอเป็นเลือด และที่น่ากลัวที่สุด พวกมันสามารถตามกระแสเลือดขึ้นไปถึงสมอง ที่นั่น มันจะทำให้เกิดอาการปวดหัวรุนแรง ชักสูญเสียความจำ อาการเหล่านี้หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคคนแก่ ทำให้รักษาผิดทาง และทิ้งความเสียหายถาวรไว้ คำแนะนำของผมสำหรับผู้สูงวัยคือ จงปฏิเสธผักบุ้งดิบครับ ต่อให้มันจะกรอบจะอร่อยแค่ไหน ราคาที่ต้องจ่ายมันแพงเกินไป ให้ทานผักบุ้งลวก ผักบุ้งไฟแดงที่สุกดีแล้วเท่านั้น ความร้อนระดับจุดเดือด หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส คืออาวุธเดียวและอาวุธที่ดีที่สุดในการกำจัดต้นตอพยาธิ ปกป้องสมองอันมีค่าของคุณ อย่าให้ความอร่อยเพียงชั่วครู่ ทำลูกหลานต้องลำบากเพราะโรคที่ไม่ควรจะเกิด อาหารชนิดที่สี่ในบัญชีดำนี้อาจทำให้คุณแปลกใจ เพราะมักถูกมองว่าเป็นอาหารสุขภาพใช้แทนโปรตีนจากสัตว์ นั่นคือตระกูลถั่วต่างๆ โดยเฉพาะถั่วแปบถั่วแขก หรือถั่วฝักยาวและถั่วแดงที่ยังปรุงไม่สุกดี หลายคนมีนิสัยชอบกินถั่วฝักยาวดิบเพื่อความกรอบ หรือบดผงถั่วดิบมาชงดื่มเพื่อบำรุง นี่คือความผิดพลาดมหันต์ครับ ในถั่วดิบมีสารพิษตามธรรมชาติชื่อว่าไฟโตฮีแมกกลูตินิน และซาโปนิน สารนี้มีความสามารถในการทำให้เม็ดเลือดแดงเกาะกลุ่มกัน หรือพูดง่ายๆ คือทำให้เลือดข้นหนืด และระคายเคือง เหยื่อบุกระเพาะอาหารอย่างรุนแรง ผู้สูงอายุที่มีระบบย่อยอาหารเปราะบาง เมื่อกินถั่วไม่สุกเพียงไม่กี่ชั่วโมง จะปวดท้องบิด อาเจียนอย่างหนัก และท้องเสียรุนแรง ภาวะขาดน้ำและเกลือแร่จากการท้องเสียในผู้สูงอายุนั้น อันตรายกว่าคนหนุ่มสาวถึง สิบ เท่า มันสามารถนำไปสู่ภาวะไตวายเฉียบพลัน และระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวได้อย่างรวดเร็ว ผมเคยเห็นกรณีของคุณลุงท่านหนึ่ง เชื่อคำบอกเล่าในอินเทอร์เน็ต บดถั่วแดงดิบชงกินเพื่อแก้เบาหวาน ผลคือเบาหวานยังไม่ทันหาย แต่ต้องหามส่งห้องฉุกเฉินเพราะอาหารเป็นพิษรุนแรง ลำไส้อักเสบหนัก ขอให้จำไว้นะครับ ถั่วจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันถูกต้มจนเปื่อยและสุกดีแล้วเท่านั้น ความร้อนสูงจะทำลายโครงสร้างสารพิษพวกนี้จนหมด เปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอด อย่าได้ลองกินดิบหรือกินแบบกึ่งสุกกึ่งดิบเด็ดขาด ไม่ว่าจะในเมนูยำหรือส้มตำก็ตาม และสุดท้ายฆาตกรเงียบตัวที่ห้า ผักที่ชาวตะวันตกยกย่องนักหนาแต่กลับเป็นของแสลงสำหรับผู้สูงอายุที่ไตไม่ค่อยดี นั่นคือผักโขมหรือป่วยเล้ง และรวมถึงผักที่มีกรดออกซาลิกสูงอย่างบีทรูทและผักโขมไทย เมื่อทานสดๆดอกระแสการดื่มน้ำผักผลไม้สกัดเย็น น้ำปั่นสีเขียวสดกำลังมาแรง และผู้สูงอายุหลายท่านก็ทำตามด้วยความหวังว่าจะย้อนวัยและแข็งแรง อย่างไรก็ตาม คุณต้องทราบว่าผักโขมดิบมีปริมาณกรดออกซาลิก สูงมาก เมื่อเข้าสู่ร่างกายกรดนี้จะไปจับตัวกับแคลเซียมกลายเป็นแคลเซียมออกซาเลตอ นี่คือส่วนประกอบหลักของนิ่วในไตครับ สำหรับคนหนุ่มสาวที่ไตแข็งแรง พวกเขาขับมันออกได้ แต่กับผู้สูงอายุที่หน่วยกรองของไตเสื่อมสภาพลง การรับกรดออกซาลิกปริมาณมากจากน้ำผักดิบ จะทำให้ผลึกนิ่วก่อตัวเร็วมาก จนเกิดการอุดตันทางเดินปัสสาวะ และที่ร้ายแรงกว่านั้นคือไตวายเฉียบพลันจากการที่ผลึกไปตกตะกอนอุดตันในท่อไตอย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้น กรดออกซาลิกยังขัดขวางการดูดซึมแคลเซียม ทำให้ภาวะกระดูกพรุนที่เป็นเรื่องน่ากังวลของผู้สูงอายุอยู่แล้ว ยิ่งแย่ลงไปอีก ดังนั้นถ้าคุณชอบผักชนิดนี้ให้ลวกหรือผ่านน้ำร้อนก่อนนำมาปรุงอาหาร กระบวนการลวกจะช่วยละลายกรดออกซาลิกออกมาในน้ำได้มาก ช่วยลดภาระให้ไตคู่เก่าของคุณ อย่าวิ่งตามกระแสอย่างหลับหูหลับตา แต่จงฟังเสียงร่างกายของตัวเองครับ สรุปคือ ผัก ห้า ชนิดที่เราเพิ่งกระชากหน้ากากกันไป ได้แก่ หน่อไม้สด มันสำปะหลัง ผักบุ้งดิบ ถั่วชนิดต่างๆที่ไม่สุก และผักโขมดิบ ล้วนเป็นอาหารคุ้นเคย แต่แฝงความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้สำหรับผู้สูงอายุ ร่างกายของเราในวัยไม้ใกล้ฝั่ง เปรียบเหมือนเครื่องจักรที่ใช้งานมานาน ต้องการการดูแลที่ละเอียดอ่อนและระมัดระวัง ไม่อาจยอมรับความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย หลักการสำคัญที่ผมอยากให้คุณจำให้ขึ้นใจคือ กินร้อน ช้อนกลาง และต้องสุก ความร้อนคือตัวกรองความปลอดภัยที่ดีที่สุด คือเทพพิทักษ์ที่จะปกป้องคุณจากแบคทีเรีย พยาธิ และสารพิษตามธรรมชาติ สุขภาพไม่ใช่เรื่องที่จะมาเสี่ยงดวงแล้วค่อยมาเสียใจทีหลัง ทุกมื้ออาหารควรเป็นยาบำรุง ไม่ใช่การเดิมพันกับมัจจุราชชอ ขอให้คุณเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ฉลาดเลือก เป็นนักกินที่ช่างเลือก เพื่อปกป้องตัวเองและคู่ชีวิต และตามที่ผมสัญญาไว้ตอนต้นคลิป ผมมีของขวัญพิเศษอยากมอบให้สำหรับท่านที่อดทนฟังมาจนถึงวินาทีนี้ นั่นคือชุดเมนูอาหาร สามสิบ วัน เพื่อล้างสารพิษในร่างกาย ที่ออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะ ช่วยขับสารพิษอย่างอ่อนโยน ช่วยบำรุงตับและไต โดยยังคงรสชาติที่อร่อยและสารอาหารครบถ้วน นี่คือความตั้งใจที่ผมกลั่นกรองมาจากเอกสารทางการแพทย์นับร้อยและประสบการณ์จริง เพื่อรับของขวัญชิ้นนี้ฟรีๆ เพียงแค่พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยคำว่าอยากได้เมนู สามสิบ วัน ผมจะส่งมอบให้ถึงมือคุณเพื่อเป็นการขอบคุณจากใจ อย่าลืมนะครับว่าการมีส่วนร่วมของคุณคือกำลังใจให้ผมเดินหน้าเผยแพร่ความรู้สุขภาพนี้ต่อไป กดปุ่มติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปเตือนภัยสำคัญในครั้งหน้า และแชร์คลิปนี้ลง Facebook หรือส่งไลน์ให้ลูกหลานให้เพื่อนฝูงได้รับรู้ การกดแชร์หนึ่งครั้งของคุณอาจช่วยชีวิตคนได้ ขอบคุณและพบกันใหม่ในรายการดูแลสุขภาพครั้งหน้า ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และปลอดภัยอยู่กับลูกหลานนะครับ